ฝ่ามือท่านใดมีเกาะที่ข้อต่อนิ้วโป้ง เป็นคนที่ตาทิพย์ หรือดวงตาสวรรค์ เป็นเครื่องหมายที่ดี เป็นคนที่มีอำนาจจิตเข้มแข็ง หมายถึงว่ามีสัมผัสที่หก จะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า และฝันเป็นจริงฝันแม่น แต่ถ้า ลักษณะที่ยังเปิดช่องอยู่ คือ ยังมีพลังไม่เต็มที่ ไม่เท่าที่ตาทิพย์ที่ปิดสนิท บุคคลที่มีตาทิพย์นี้เป็นบุคคลที่มีลางสังหรณ์ สามารถในการหยั่งรู้เหตุการณ์ได้ล่วงหน้า และ เรียนศาสตร์ลี้ลับได้ หรือเรียนโหราศาสตร์ได้ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้อาจารย์นันท์ Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีค่ะ